แพร่นะครับได้ kick off บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ปรับพื้นที่หลังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดครับเป็นต้นแบบศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ การปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารครับ นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนางณัชชามีจันทร์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่นำหัวหน้าส่วนราชการและสื่อมวลชนครับชมพื้นที่แปลงปลูกผักสวนครัวหลังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ที่ปลูกผักไว้มากกว่า 10 ชนิดและกำลังให้ผลผลิตเต็มที่โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ครับได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองมาเป็นแนวทางและสร้างต้นแบบศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงลงสู่การปฏิบัติและขยายผลไปสู่ประชาชนครับ
โดยทางจังหวัดแพร่ได้มีการตั้งเป้าส่งเสริมให้ผู้นำองค์กรหน่วยงานภาคีเครือข่ายและประชาชนได้เรียนรู้และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและนำมาขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งในพื้นที่เป้าหมาย 8 ตำบล อำเภอละ 1 ตำบลนะคะ โดยจะประกาศวาระจังหวัดและลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือหรือว่า MOU ขับเคลื่อนงานในวันที่ 9 มกราคม 2566 ที่ห้องประชุมจดหมายเหตุศาลากลางจังหวัดแพร่เพื่อขยายผลไปทุกหมู่บ้านในตำบลเป้าหมาย 878 ตำบล ให้มีความเข้มแข็งด้านความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน เป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปค่ะ